สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดน่านกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไปกินของขึ้นชื่อของเมืองน่านอย่างหนึ่งเลย นั่นก็คือ
ราเมง
<laughs> ราเมงนั่นเองนะคะ เป็นร้านลับๆที่อยู่ในเมืองน่าน ถ้าใครที่มาท่องเที่ยวแล้วรู้สึกว่าอยากหาอะไรที่มันแปลกออกไปกว่าอาหารเหนืออะไรแบบนี้ก็อาจจะลองแวะดูได้ที่นี่ แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยเราจะไปคาเฟ่แห่งหนึ่งค่ะ ที่อำเภอท่าวังผา ซึ่งขับรถจากอำเภอเมืองน่านขึ้นไปก็ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ ก็จะได้บรรยากาศที่แปลกตาออกไป งั้นเดี๋ยวครึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง และพาทุกคนไปเช็คอินที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ที่นี่ก็เป็นร้านราเมงนะคะ ชื่อว่า Secret Ramen ใช่ปะ
แม่น
Secret Ramen อยู่ในบริเวณเดียวกับโฮสเทลที่มีชื่อว่า Hug Her Him Nan
แม่น
ซึ่งถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะโฮสเทลแห่งนี้อยู่ห่างจากวัดภูมินทร์ละกันนะ มันเป็นแบบจุดท่องเที่ยวหลัก ประมาณเดินประมาณ ห้า นาทีมาถึงที่นี่ แต่วันนี้เราไม่ได้เดินมานะ เราขับรถมา กินอะไร
วันนี้ในน่านเนี่ยเป็นวันที่ร้อน
อือฮึ
ร้อนแปลกๆ ก็เลยคิดว่าสนใจตัวเป็นซารุราเมงนะครับผมวันนี้ซารุราเมงของเราเนี่ยจะไม่ใช่ไม่ของเราเนี่ยของร้านอาหาร
อ๋อ
จะมีเหมือนว่ามีการใส่บีบมะนาว จะรู้สึกซ่าๆนิดนึงบวกกับกลิ่นทรัฟเฟิลด้วยอย่างเงี้ยจะไม่จะไม่ค่อยรู้สึกเลี่ยนสักเท่าไหร่
อืม
เส้นเนี่ยเป็นเส้นสด ถ้าจำไม่ผิดนะทำทุกวัน
เอาอันนี้เขาอันนี้เอาเขาเอาซุปเกลือเอาเอา Secret Ramen อืม
ไอ้นี่ใช่ ไหม Secret Ramen นะ
อืม
ฉันเอาซารุราเมงทรัฟเฟิล
โอเค
แล้วเดี๋ยวอันกลางตรงกลางเธออยากเอาอะไรมากินไหม
ที่นี่เนี่ย พวกปีกไก่คาราเกะไก่ไก่ห่อไก่ห่อใบโอบะทอดเอาปลาหมึกวาซาบิ เอา
นี่ก็คือ โอ้โหขาดหัวขาด
เฮ้ยมึงโอ้ขาดตัวขาดตัวขาด
<laughs> อันนี้ก็คือเชฟของเรานะคะ
ありがとうございます
พูดไทยได้ไหมคะ
พูดไทยได้ครับผม
อ๋อ พูดไทยได้นะคะ
<laughs> เป็นคนไทยครับผม แต่ว่าชอบอาหารญี่ปุ่นครับ เพราะว่าไปเที่ยวบ่อยที่ญี่ปุ่น แล้วก็มีความทรงจำเกี่ยวกับราเมงอยู่วันหนึ่งที่ไปเกียวโต ปั่นจักรยาน ปั่นปั่นปั่นไปแล้วก็หิวมาก แล้วก็คือปกติไม่ได้ไม่ได้อินราเมงมากเพราะไปกินร้านพวกที่มันเป็นดังๆอ่ะราเมงข้อสอบนู่นนั่นแล้วรู้สึกแบบ ไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กับคนทำอาหารเลยไปถึงเป็นบัตรบัตรบัตร แต่พอร้านเนี้ยที่เกียวโตเป็นอากาศเย็นๆในคืนหนึ่ง แล้วก็ผ่านไปเจอเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ ร้านจะอยู่หลังต้นไม้ต้นเนี้ยอยู่ริมแม่น้ำที่เอ่อเกียวโต แล้วก็เข้าไปกิน ไปเจอคนทำอาหารอยู่สองคน มีที่นั่งอยู่แค่สี่ที่นั่งแล้วก็แบบรู้สึกประทับใจมากกินไปคำแรกแล้วเหมือนเคยดูการ์ตูนแบบพวกอากิยามะจางอะไรอย่างงี้ไหม กินเข้าไปแล้วแบบรู้สึกเออ
แสงออกปาก
แรททูลี่
แล้วแบบเฮ้ยเฮียเราต้องทำแบบนี้บ้างให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนั้นก็เลยไปชิมอีกที่หนึ่งที่โตเกียวโตเกียวก็จะเป็นร้านคุณลุงที่ตอนนี้เขาทำซีรีส์ออกมาแล้วไม่ซีรีส์เป็น documentary ชื่อ Comeback เอ่อ Comeback Anytime อะไรสักอย่างหนึ่งนะลองลองไปลองไปดูนะผมชอบมาก
อือฮึ เดี๋ยวแปะไว้ให้ตรงนี้ <laughs>
อันนี้จะเป็น <laughs> มันจะเป็นเป็นเป็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับเอ่อราเมงแบบโตเกียวโตโตเกียวสไตล์ที่ผมชอบมากคือเป็นโชยุราเมงครับก็คือจะเป็นซุปอาจจะค่อนข้างใสแต่ไม่ไม่ไม่ไปทางแบบข้นมากอะไรเงี้ยผมกินแล้วรู้สึกว่ากินได้ทุกวันอะไรเงี้ย
กินแล้วสดชื่น
ชอบอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยเป็นที่มาของ Secret Ramen แห่งนี้นั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่าใคร
แหมเดี๋ยว
เป็น
สนใจก็มา
ติดตามกันต่อไปเดี๋ยวจะ
เป็นร้าน secret ที่ทุกคนรู้จัก
<laughs> รู้จักแต่หาไม่เจอ
<laughs> ไม่ไงก็บอกแล้วว่าเดินจากวัดภูมินทร์มาได้เดินมาประมาณห้านาที
<laughs> ใช่ครับ
อืม โอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะเจอกันค่ะ
เจอกันครับ
อื้อหือ
นี่
อืม
อืม
<laughs> อันนี้เป็น Secret Ramen นะคะ ก็จะเป็นนี่ราเมงเส้นโฮมเมดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีนี่หมูชาชูชิ้นหนาๆเลยค่ะ นุ่มๆ มีไข่ต้ม เคยไปอ่านมานะคะ เขาบอกว่าเวลากินราเมงเนี่ย ให้กินทีละส่วนทีละส่วนอย่าไปกินผสมกัน เพราะว่าถ้าเขาอยากให้กินผสมกันเนี่ย เขาผสมกันมาให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ไม่ไม่
อืม
เอาที่เขาเลย
น้ำซุปสดชื่นดีนะคะ
เออ
เป็นซุปใสไม่มันมาก
เขาไปทำก่อนเขาจากเกาหลีมาเช่าจักรยานแล้วเจ้าของร้านจักรยานพูดกัน
นี่ไข่ต้มเยิ้มๆเลยนะคะ อันนี้เป็น
ไม่เคยกินมือซ้าย
หมี่เย็นหรือเรียกว่า
ซารุ
ซารุ
ราเมงแต่ตัวนี้เป็นซารุเลมอน
ราเมง ซารุเลมอน
มิโซะเลมอนด้วยเป็นมิโซะ
ก็คือในนี้
ว้า
อ่าเป็นซอส
ใน
ว
มิโซะแล้วเป็นเลมอน
นี้ใช่ไหม เป็นซอสมิโซะกับเลมอนแล้วก็
ทำมาจาก
อืม
อันนี้มันก็จะเป็นดำๆคือทรัฟเฟิล
ทรัฟเฟิลครับทรัฟเฟิลพลัส
ทำให้มัน
ทรัฟเฟิลของจริงใช่ไหม
ใช่กินของจริงครับผมแต่ว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่เยอะมากครับ
ว้าว อืม
ทำให้มันหอม
กระปุกไม่แพงหรอกครับประมาณแปดร้อย
<laughs> ป้า
<laughs> ชามนี้เท่าไหร่ ชามนี้ห้าร้อยแปดสิบ
ไม่ใช่ขนาดนั้นบ้าทำนี้ร้อยกว่าบาทเองครับผม
ร้อยกว่าบาท
ของถูกของดีณเมืองน่าน
เขาเรียกว่าไม่เรียกของถูกเขาเรียกว่าสมราคา
อ่า
อ๋อ ของคุณภาพคนละหน้าตา
อ๋อ เอามาให้ฉันชิมเพราะว่าอยากชิมของฉัน
เออมัน light ดีนะ
ใช่ อันนี้มัน light ไม่ชอบแบบที่มันเค็มแบบเค็มมากอะไรเงี้ย อันนี้กินแล้วสดชื่นอืม อันนี้ก็สดชื่นนะคะ มันเป็นแบบ มีความเปรี้ยวของเลมอน
อืมฉันบีบฉันบีบเกือบหมดเลย
เหมาะกับวันอากาศร้อนๆเลย เช่นวันนี้
อิ่มท้อง
กินอิ่มแล้ว <laughs> สบายใจเดี๋ยวเราไปคาเฟ่อันต่อไปดีกว่า
กินอิ่มท้องแล้วมีความสุข
ไปดูนะคะ
Yeah โอเค
ที่ท่าวังผาเราจะขับรถไปจากที่นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ไปดูว่าที่คาเฟ่นั้นจะมีอะไรให้เราถ่ายรูปให้เรากินให้เราดูบ้าง ไป ลืมกระเป๋า <laughs> น่านมีใบไม้เปลี่ยนสีด้วย นี่ จะเป็นสีส้มทั้งลูกแล้ว <laughs> ใครว่าใบไม้เปลี่ยนสีต้องไปดูถึงญี่ปุ่นถึงเกาหลี มาถึงแล้วนะคะ Lalana Cafe น่านอยู่ทางท่าวังผานะคะ เหมือนเป็นบ้านแบบกระท่อมกลางหุบเขา ที่นี่ก็เป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ สงบๆ อยู่ในท่าวังผา ก็มีทั้งห้องแอร์ด้านใน แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นสวน มีเก้าอี้ให้นั่งได้แบบนี้ ก็สงบแล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆค่ะ มีกาแฟน้ำขนมอร่อยๆให้ทานนะคะ
แล้วก็มี
ที่ Lalana Cafe
มีแบบข้างๆก็จะมีแบบชาวเกษตรเขาทำสวนอยู่ทำไร่อะไรอย่างเงี้ย รอบๆเลยขาขามานี่มีแต่ฟาร์มมีแต่แบบทุ่งนา
ทุ่งนายังเป็นทุ่งนาอยู่
ทุ่งข้าวโพด
นี่เป็นเมอแรงเค้กนะคะ หรือที่ชื่อว่า เดี๋ยวจะเขียนไว้ rival cake อะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้น
Rival Cake
เออ จะเป็นเค้กเมอแรง วันนี้เราเลือกเป็นยูสุใช่ไหม อันนี้เป็นยูสุโซดาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟ อันนี้นะคะก็จะเป็นเมอแรงเค้กนะคะ ซึ่งพอกินเข้าไปแล้วเนี่ย
ว้าว
มันจะมีความเป็นแบบเป็นถั่ว มันจะมีความเป็นถั่วอะ บังเต็มจอเลย
อือหือ
<laughs> มันจะแบบถั่วลิสงอะค่ะ
อืม
นี่แต่ละชั้นมันจะมีแบบแทรกๆอยู่แบบนี้
สอดไส้สอดแทรกเป็นไงอร่อยไหม <laughs>
ไม่หวานมากเลยนะคะ อร่อย อืม
มันมันหน่อยนะ
อืม เราก็กินกับ อันเนี้ย เปรี้ยวๆ ดีมากเลย ใครมาเที่ยวปัวนะคะ ก็แวะที่นี่ได้ Lalana Cafe นะคะ อยู่ในเขตของท่าวังผา ขับจากตัวเมืองมาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็สงบมากๆ เป็นแบบคาเฟ่สงบๆอะ รอบข้างมีแต่ทุ่งนา ยังทำการเกษตรกันอยู่อะไรแบบนี้นะคะ เอาหนังสือมาอ่านสักเล่มนึงนะ แบบว่า รีแลกซ์ ผ่อนคลายเลยแหละ แวะมานะคะ และนี่ก็คือครึ่งวันในน่านกับพวกเราสองคนนะคะ ใครมาเที่ยวน่านก็อย่าลืม สอง จุดเช็คอินนี้ลองแวะมานะคะ คุณน่าจะชอบค่ะ